ไม่สวัสดีครับผม ผมนายกรรัตนมาลีนี่เพื่อนผม ผมชื่อตุ๋มนี่ไอหัวโตครับ
แล้วบอกแล้วบอกทำไม
หัวโตครับคิงคองครับคิงคอง
อ่ะก่อนนั้นจะมาเลย
อันนี้บนครับเพื่อนเริฟ
นี่ของจิต
ไอ้日本人じゃないねハーフハーフ
เออ 私はเอ่อเกาหลี
あのねเกาหลี
名前はยุงบินซุน
เอา
ครึ่งผีครึ่งคนครับ
ยุงยุงบินชุน
อ่าあのね僕のเอ่อ
ยุงบินซุน
ยุงบินยุงบินซุนพ่อเลยสัตว์ อันนี้ก็คือไอโยครับโยโยโย่อันนี้ลูกครึ่งเหมือนกันครับ ครึ่งผีครึ่งคนครับโอ
นี่เพิ่ง้มาจากป่า
มาจากป่าครับออกมาจากป่าเห็นสาวๆหน่อยเห็นขาอ่อนหน่อยไม่ได้ครับ
เออไม่อยากกลับบ้าน
เขาบอกว่า เขาจะกลับบ้านจะไปห้องน้ำกันนะครับ เขาทำไมเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานกิจกรรมนะครับเอ่อแต่ไม่รู้ว่ากิจกรรมอะไร
เปล่าเปล่าโอเล่ว่า
แต่ ไอเนี่ยเปล่ามันก็ไม่มีอะไรมึงจะเขียนอะไรสัตว์มึงกำลังอัดอยู่มึงจะเปล่าไหมเออมึงถ่ายคนอื่นบ้างกูเอง
เฮ้ยมึงทายคนนี้หน้าตาดีๆนะจะได้เป็นสีแก
เอา ถ่ายสาวหน่อยดิครับถ่ายสาวหน่อย
นี่ครับมีสาวญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ครับ เอาทำไมลูกขวางเนี่ย
นี่วิดีโอนะ
ไม่ขวาง
วิดีโอ
เอามันปรับได้บ้าน
เอาเขาจิ
ถ้าปรับ motion มันปรับได้
ก็รอรูปตั้งมันไม่ถึงมันไม่ได้กล้องคน
เอง
นี่กูถ่ายแล้วนี่
ปรับได้เจ๊
กูไม่เอาหน้ามึง
กูถ่ายแล้วนี่ นี่กูถ่ายแล้วนี่
วิดีโอ
คำป้าย
เอ้าวิดีโออ่ะ
เออวิดีโอคุยเราไปลงเว็บ YouTube นี่นะครับดูน้องสุดท้องแล้วครับน้องแม็ก
น้องแม็กน้องแม็กน้องแม็ก
นี่รอสุดนะครับแถวนี้ถ้าใครมาก็ฝากเนื้อฝากตัวครับสาวๆเสร็จกันทุกราย ถ้าไม่รู้จักเขาเชย แต่นี้ผมก็โอ้โหแม่งรอเหมือนกันครับแต่รอแล
เอาเอามามาเจ้าของ
ครับ ไป
อ้าว
เอาแล้วถ้าเกิด
ถ้าไปวันนั้น
อันนี้ยังไงอ่ะ
เก็บใช่ไหม ไม่
ไป
ไหนไม่ได้
ดูครับสาวญี่ปุ่นน่ารักไหม ถ่าย
กูจะทายเขาคนเดียวบางนาอยู่
บอแมน สัมผัสต่อไหม
ครับผมนี่มีสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งแม่งก็หน้าบุ้งเลยครับไม่สวยก็ไม่สวยนะครับดูแม่งไอ้เหี้ยแม่ง หน้าตามครับเหมือนปลาหลดถูกเหยียบครับ เป็นปลาหลดยังไม่พอถูกเหยียบแม่งมองหน้าเราอีกเขาบอกว่าเราน่ะอูรูไส้นะครับเอ้ยเราเสียงดังครับห้ามพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเขาจะรู้เรื่องเราต้องพูดภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ ยายนี้น่ะมีลูกแล้วครับกำลังท้องเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
อันนี้แหละโอ้โห
ดูขวางเอาเด็
สร้างงั้นน่ะดูดิสร้างงั้น
ไอ้นายมาจากไหนวะลูกนี่
ถ่ายอะไรล่ะเนี่ย
หน้าตามันห่วงกันมาถ่ายกูอีกสัตว์
รู้ว่าถ่ายวิดีโอแบตจะหมด
ไม่เป็นไร
ถ่ายไปเลยพี่เดี๋ยวไปลง
ตอนนี้นะคะ
เนี่ยนี่ดูดูเจ๊กู
มีอยู่ไม่กี่คนที่แบบรอดชีวิตออกมาได้จาก จากอะไรเด
เอา
ถ้าเป็นแฟนกูนะเว้ยกูแม่งกูแม่งมึงกลับเลยคืนนี้
จะจะกิน
มาห้องไอสุริยัน
กูได้กราฟขึ้นนี่
บอกว่ากันเป็นแฟนกูนะ พี่บอกมาห้องกูห้องสุริยัน
ไม่ให้ออกห้องเร็วอ่ะ
ยังยังไม่ได้เนี่ย
ถึงยังเพื่อน
มาได้ไป
มาดะมาดะ
เอาไปฟ้า
มอชต
เอ่อตอนนี้เราอยู่บนรถไฟชินคังเซ็นที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ
บ้าแดสิงกะเซงขี่นี่
เราก็หัวตัวตัว
หูขี่หูขี่กูนี่
ตัวตัว
ตอนนี้เราถึงชินนันโจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตัวไปนะครับตัวไป เดี๋ยวพูดความจริงครับห้ามพูดคำสุภาพนะ
ดูสิยันกำลังทำอะไรไม่รู้
ดูได้พี่แนนดันนะพูดนะพูดขี่กูนี่
แค่ขี้มูก
ตอนนี้เราถึงชินนันโจแล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนรถตรงนี้
อ้าวซะงั้นน่ะมึง
โอเดโด
มึงจะเปลี่ยนรถอีกไอ้สัตว์
โอเดโด
ลงลง
โดย
นู่นรถจอดรอ
ไม่น่าลงลงนั่น <laughs> เราเราจะไป
ไม่ครับเราจะเปลี่ยนรถกันนะครับต่อไปนี้
นั่งลีมูซีนต่อครับ